สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการบันเทิงลูกทุ่งคมชัดลึกค่ะ วันนี้พบกับปอเช่นนภัทรและคุณฝีรัตนนท์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับผมเช่นเคยนะฮะทางหน้าจอ NationTV ช่อง 22 นะครับผมกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดกันครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยขอประเดิมด้วยข่าวสุดช็อกวงการดีกว่า
อ่ะฮะ
เป็นสายลูกทุ่งเสียงอีสานสายหมอลำเพราะว่าล่าสุดนะครับผมแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยออกมาไลฟ์สดคุณปอเช่คุณผู้ชมครับ
อุ้ย อือฮึ
บอกว่าตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
จะของดงานยาวๆเลยแบบไม่มีกำหนด
เฮ้ย
ซึ่งข้อมูลนะฮะบอกว่าคุณแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Fanpage หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรครับผม
ค่ะ
ซึ่งก็มีการทักทายแฟนคลับให้หายคิดถึงกันก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตกับหมอลำอีกหลายๆคณะเลยแต่ในนั้นเนี่ยครับผมก็ได้ออกมาบอกว่าตนเองเนี่ยจะหยุดงานนะครับผมตั้งแต่วันที่
ค่ะ
14 สิงหาคมที่ผ่านมา
อือฮึ
แบบยาวๆเลยทำไมถึงหยุดงานก็คืออยากให้ทีมงานนั้นได้พักผ่อน
ค่ะ
นะครับผมโดยตัวเองเนี่ยจะเตรียมตัวเข้าไปพักในบ้านตอง5นะครับผมเพื่อให้พระเอกนางเอกหมอลำเนี่ยได้มีการซ้อมร้องเพลง
ค่ะ อืม
เพื่อเตรียมโชว์ใหม่ๆนั่นเองคงจะไม่ได้เจอแฟนๆเพราะตัวเองเนี่ยก็มีงานละครต่างๆด้วยงานคอนเสิร์ตก็เลยขอหยุดไว้ก่อนเนี่ยทางนี้เนี่ยคุณแม่นกน้อยก็ยังฝากข้อคิดนะ
อ๋อ ค่ะ
บอกไว้เลยว่าแฟนๆที่เข้าชมเนี่ยต่อไปนี้เราต้องสู้ชีวิตนะ
อืม
เราต้อง ไม่ก้าวข้ามคนอื่นนะครับอย่ามีลมหายใจเนี่ยให้บอกรักกันอย่าซ้ำเติมกันอย่าบอกรักในขณะที่ว่าต้องถือพวงหรีดไปหาแล้ว
ค่ะ แต่ว่าเสียดายเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดฤดูกาลแล้วนะคุณ
ถูกต้อง
คือเป็นช่วงกอบโกยดีกว่า เพราะว่าฝนหยุดตกแล้ว
แต่นั่นแหละก็คือขอพักวงหมอลำเลย
มาถึงที่อีกหนึ่งคน
ครับผม
มีรายชื่อเข้าชิงเหมือนกัน อาจารย์ไข่มาริโฮน่าค่ะ คืออย่างนี้อาจารย์ไข่อ่ะเขามีรายชื่อเข้าชิงใน
ฮะ ครับ
นักร้องกลุ่มคู่กับ
ในกาแฟ
ชื่ออะไรนะเนทกาแฟศรีนครเพลงเขาดังมากเลยนะ
ฮะ ถูกต้อง
ปังจนแบบเข้าอันดับ ล่าสุดอาจารย์เขาเปิดธุรกิจของตัวเอง
ฮะ
อาจารย์ไข่บอกว่าภายหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยปลดล็อกพืชกระท่อมแล้วก็กัญชา ไม่เป็นยาเสพติดประเภทที่ 5 แล้วเนี่ย
ฮะ
สามารถนำสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมาสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนได้ ก็เลยอยากจะสร้างรายได้ร่วมกัน แล้วก็กระตุ้นรายได้ให้กับประเทศไทยของเราด้วย เป็นไงแนวคิดของอาจารย์
ดี
ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวทำเพื่อคนอื่นด้วยแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ค่ะจะมีผลงานเพลง
ถูกต้อง
50 เพลง
โอ้โฮ
เยอะไหม
ครับ
แล้วก็จะมีงานประจำปีอีก
ถูกต้อง
แคมป์ไฟดนตรีมาลีหัวหน้า
ต้องติดตามนะ
ใครรออยู่ใครรออยู่ปีนี้แน่นอน3 ธันวา
อ๋อใกล้ๆบรรยากาศที่แบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบหนาวๆก่อกอง่
ใช
ไฟฟังดนตรีของอาจารย์ไข่
ถูกต้อง ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า
โอ้
คุ้มค่า 5 ปีที่รอคอยแน่นอน
ยิ้มกันทั้งงาน
ว้ายตายแล้วเอาไปฟังเสียงอาจารย์ไข่กันค่ะ
ครับมาเป็นครอบครัวมาริโอน่าด้วยกันกับตู้กาแฟ มาริโอน่านะครับที่เป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบัน แล้วก็จะมี งานแคมป์ไฟดนตรีมาริโอน่าที่เป็นงานประจำปีที่หุบกระพงและจะมีงานใหญ่เลยครับปลายปีนี้แน่นอนครับ3 ธันวา เจอกับงานแคมป์ไฟดนตรีที่สนุกที่หุบกระพงครับ
อา
ยิ้มไหมคุณ
ยิ้มสิ
<laughs>
ผมอยากจะลองนะอาจารย์
เออ
แวะเอามาให้ได้นะ
อ้าวเดี๋ยวเราก็จะเจออาจารย์อยู่แล้วนี่เขาต้องมางานเรา
อาถูกต้อง ใช่แล้ว
ฝากหยิบมาเผื่อเราสองคนด้วย
ใช่เลยครับผมแน่นอนว่ายังคงโหวตกันได้นะครับผม3ช่องทางหลักเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะเว็บไซต์รวมถึง
ค่ะ
SMS นะฮะที่
4141666 ครั้งละ 6 บาททุกเครือข่ายเลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมนอกจากนี้นะฮะยังได้มาลุ้นกันนะครับผมในการเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประกาศรางวัลของเรานะฮะกับ 50หมายเลขที่โหวตเยอะที่สุดเลยนี่นะฮะ
อืม ว้าว Top Spender
ใช่แล้วครับผม
อือหือ
สำหรับวันนี้นะฮะเวลาของเราหมดลงแล้วขอบคุณไปด้วยนะครับกับชุดสวยๆจากร้านอัยรากรุงเทพครับ
ค่ะติ่งนะติ่ง <laughs> แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้นะทุกวันแล้วก็เวลาเดิมทางช่องเนชั่น
อื ม <chuckles> ฮะ
22 ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ